สวัสดีครับ ผู้รับชมนิคมออนทัวร์ทุกท่านนะครับวันนี้ผมพามาดู การเตรียมงานกฐิน ที่วัดป่านาเหล่าตำบลบ้านกอกอำเภอ เขื่องใน จังหวัดอุบลราชธานีนะครับเดี๋ยวไปชมบรรยากาศการเตรียมงานกันวันนี้นะครับงานก็จะมีวันที่ 24 25 นะครับแต่ว่าก็เริ่มเตรียมงานตั้งแต่วันนี้นะครับ เริ่มมาทำบุญแล้วก็เริ่มช่วยงานกันแล้วนะครับผม ครับลงนี่ในส่วนของ เตรียมการโรงทานนะครับอยู่หน้าวัดเลยนะครับ ครับผมยังทันนะครับหากใครอยากมาร่วมบุญนะครับที่วัดป่านาเหล่าก็ขอเชิญชวนนะครับที่ วัดป่านาเหล่าตำบลบ้านกอกอำเภอเขื่องใน จังหวัดอุบลราชธานีนะครับวันนี้ก็เป็นวันเตรียมงานนะครับ เราเดินมาหน้าวัดเราก็จะเห็นกองอำนวยการนะครับก็มาทำบุญกับลุงๆได้เลยนะครับ ไว้คอยบริการอยู่ ที่กองอำนวยการ งานก็เริ่มตั้งแต่วันนี้นะครับเนาะ
ครับเริ่มจากวันนี้
เริ่มตั้งแต่วันนี้ ก็ทยอยกันมาแต่งานจริงๆก็เริ่มพรุ่งนี้นะครับ
ครับ
งานจริงก็เริ่มพรุ่งนี้
อันนี้มาวันนี้ก็ได้หมายถึงว่าบ้านโฮมบ้านเรา
วันโฮมบ้านเราคือพรุ่งนี้
กะไม่วันเตรียมการ2 วันนี่แหละ
เตรียมการ2 วันอ๋อเริ่มตั้งแต่23เลย23 24มาได้เลย
มาได้เลย23 24วันที่25ทอด
ครับผมขอบคุณครับครับผม
ครับ
ก็ทยอยกันมาทำบุญ เรื่อยๆนะครับ
ไปเอา
แล้วแต่ศรัทธานะครับผม
แค่มาจำได้อยู่
นี่คือคุณตานะครับ ตาสวัสดีครับ สวัสดีครับ มากับอาจารย์หน่วยครับ
นี่มัน อาจารย์ว่าศรีสะเกษเนาะ
ครับผม
เป็นพักผู้ใดอยู่เลย
อันนี้วะครับ
เป็นพักอยู่ใช่ไหม
ข้างหลังนี่ครับตาอายุเท่าไหร่ยี่นี่ครับ
ฮะ
อายุเท่าไหร่ครับยี่นี่
ผมนี่บอก
ครับ
92 ปี
ปู92 ปีนะครับโอ้ยังแจ๋วนะครับเพราะว่า มาเข้าวัดได้ตลอดเลย
92 ปีก็หลายปีแต่ว่า
โอ้สุดยอดเลยครับ <laughs> แข็งแรงย่างได้
ผมเดินมาเลย
อันไหนครับ
เดินไปเดินกลับครับ
เดินตามบ้านนะครับ โอ้สุดยอดสุดยอดครับ
มาทำมันกลับบ้างก็เดินกลับ
โอ้เดินได้นะครับหูก็ยังดี โอ้สุดยอดครับสุดยอด ขอบคุณครับคุณตาครับผมครับครับ
ผัวถือเมียเกตกามกัน ไม่เลือกชั้นวรรณะ ไม่ว่า
นี่เป็นอีกหนึ่งคณะนะครับที่มาเตรียมบุญ มาเข้ากองบุญ ครับ
มาเกิดความงาม นั่นเป็นเสียงอะไร โอ้เป็นเสียงที่ข้าพเจ้าสาธุส่วนบุญกับท่าน การเดินจงกรมมีบุญมากนะท่าน
โอ้นะครับเรามาเข้ากองบุญสาธุครับผม
น้องสโนว์เข้ากล้องไหมนี่ เข้ากล้องไหม
<laughs> ครับผมนี่ครับมากับครอบครัวนะครับมาเป็นครอบครัว
วัดเจ็ดเกตอริยะเจ็ด
นี่นะครับก็จะมีผลไม้มาเข้ากองบุญ
ค่ะผลไม้ค่ะข้าวกองกฐินจ้ะ
ครับเข้ากองกฐิน
เออ
วันนี้วันที่ 23 นะครับ
ค่ะ
งานจะเริ่มตั้งแต่วันที่ 24แต่ก็มี
ค่ะค่ะ
มรรคแปด
เขาก็ไปมัดใส่เชือกคนอื่น
ผู้ทยอยมาทำบุญแล้วนะครับ
จ้ะมื้อกฐินค่อยมาถ่ายรูป
เขา เอาสารชามัดอย่างเงี้ยไปมัดใส่เชือกนะ
หน่อย ถ้าพรุ่งนี้ก็จะคนเยอะเด้อ
ครับผม
สารเชือกมัดใส่
จ้ะ
นี่นะครับ
ใส่ตรงที่เขาผูกเชือกนะ
นี่ครับก็จะลอยไว้อย่างนี้
นั่นแหละพี่แล้วมัดเลย
หอยใส่แล้วได้บ่เนี่ยป่ะ
เออหอยโลดหอยโลดมองได้ก็หอยโลดนั่นมองได้
เออมัดเลย
ครับผม
มันว่างหอยไปเลย
นี่ครับก็เรียงเตรียม
เออหอยไปเลย
หนูไปมัดมาลูกไป
นี่มากับหนูน้อยนะครับ
อันนี้
อืม <laughs>
ครับ นี่นะครับจะเป็นผลไม้
จ้าจ้า
มี กล้วย มีมะระมีส้มโอมีแตงโม
ผู้ใดดำเนินตามจะนำให้ถึงซึ่งความดับทุกข์
วันนี้คนไม่เยอะหรอก
ครับวันแรกนะครับวันที่เตรียมงาน
จ้ะ
นี่ก็เป็นมากันครอบครัวนะครับนี่มะละกอมาหิ้วมาจากบ้านนะครับนี่ เพื่อมาเข้ากองบุญที่วัดป่านาเหล่านะครับ
สมถวิปัสสนากรรมฐาน ที่ตั้งสำหรับฝึกกายและ
ค่ะ เอา
นะครับ
จิต
มาจากบ้าน
เอามา
ให้จิต
หนู
จากบ้าน
มีสติ
เนี่ย ผมเอามาจากบ้านครับ
ให้นำจิตเข้า
<laughs>
เนี่ยผมเอามาจากบ้านครับ
สู่ความสงบได้ และเป็นเครื่องกลั่นกรองกิเลสทั้งหมด
อันนี้ผมเอากล้วยมาด้วยนู่นหนูมอง
นี
ออกจากดวง่จิต
ดูนู่น
ผมมาจากบ้าน
ได้
<laughs> เขินเขินเขิน
ผู้ที่นับถือศาสนาพุทธ
นี่นะครับเป็นประเพณีของพี่น้อง
เขาก็ตอบได้ถูกต้องแม่นยำ
บ้านกอกมาจากที่ไหนครับนี่
บ้านกอก
จาก
ก็
นี่แหละค่ะ
นั้น
มาจากพี่น้องบ้านกอกนะครับ
อยู่บ้านกอกจ้ะ
ราทูลว่า
ของพี่น้องบ้านกอก
ของบ้านกอกค่ะ
พวกท่านเป็นนักปราชญ์ฉลาดรู้
ครับ
อันนี้ช่องใดนี่จ้ะ
รู้จักศาสนาที่ดี
ช่องนิคมบ้านทั่วครับ
ไอ้
ดี
เนาะ
ปลาไงนี่ได้อยู่
ให้เกิดมีขึ้น
เออได้ได้ลูก
ดอกเนาะจ้ะ
เป็นอันตราย
ได้ได้
นี่นะครับ
ป้องกันโลก
เออเออได้เออนี่สวยจังเลยนี่
คือหมู่สัตว์ไม่ให้ไปอบาย
นี่บักพร้าวหยังข้าวเอิญซื้อมัน
โอ้บอกข้าวยังครับนี่คืองามเลย
บักพร้าวหยังซื้อรัด
ก็ไม่ได้เสวยทุกขวิบากในอบายนั้น
เผาไฟบ่ฮึเผาไฟบ่ฮึ
ฉะนั้นพวกท่าน
เผาไฟมั่งเลย
จึงไม่ต้องตกนรก
อืม
แต่จะได้กลับไป
บักพร้าวไฟบ่
จ้ะ
เกิดในเมืองมนุษย์อีก
อยู่แถวใดครับนี่ อยู่มันอยู่แถวใดอยู่บ้านเฮานี่บ่
จังว่า
เพราะอำนาจของ
บ่มั้งอยู่ทางไหนเพิ่นเอามา
มาจากทางอื่น
พระพุทธพระธรรมพระ
อยู่
โอ้บ่ฮู้
สงฆ์
ทาวารีหรืออยู่
คือกัน
และศีลธรรม
ไสบ่เนี่ยเขาเจ้าเอามาเนี่ย
โอ
ที่ได้ประ
แบบว่า
้
พฤตินั้น
มื้อนี้เขาก็สิเริ่มบ่ฮู้คือกัน
ไผอาม่าสัญญาปัง
มาจากทางไกลนะครับแต่เราไม่รู้ที่มานะครับ
เออเออ เออ
ที่ว่า
อืม บ่ฮู้แต่ว่ามื้ออื่นผลมันก็สิ
ธัมโมหเว
นี่ครับ
มีแน่
รักขติ
ก็พี่น้องก็
อยู่มื้อนี้
ธัมมัง
ทยอยกันมา
ค่ะค่ะทยอยมา
ติดไม้ติดมือกันมาเป็นผลไม้
ธรรม
ที่หาได้ตามบ้านนะครับ
คือมื้อนี้เขาเริ่ม แค่จัด
เดี๋ยวก็มาอีกค่ะ
สถานที่
มีอ้อยครับผม
ไปกินข้าว
มี
โมสุจินโน
มะละกอ
สุมาโล
มีฟักทองนะครับ
จากนั้นจาเทวรา
ครับบรรยากาศการเตรียมงานบุญกฐิน
นำผู้
ที่วัดป่านาเหล่านะครับ
นั้นกลับไปเกิด
เดี๋ยวเราไปดูโรงครัวกันนะครับ
นรกอสุรกายและสัตว์เดรัจฉานสี่สถาน
ครับครับกินแล้วครับกินแล้วครับดูนะครับพี่น้องเรียกกินข้าว
ผู้ทำบาป
กินแล้วครับผม
ดีไม่มี
ผัดกะเพราจานของไงเลยวังหัน
ฉะนั้น พวกท่านเหล่านี้
ครับ
โอ้ยหิวแห้งดิ
ก็
อยู่วัดไหนเนาะจ้าเห็นนู้ดู
อันไหนก็ครับ
อยู่วัดไหนเนาะเห็นนู้ดู
อยู่สร้างทองครับ
เออ
สร้างทองศรีสะเกษครับโพธิสุวรรณ
มาฟังของเออพระขาประจำยายคง
ครับโอ้นี่ โอ้ครับ
ไปที่เอา
นี่นะครับ
จะทำ
ก็เตรียมกับข้าวไว้รับแขกที่มา
ก็
ช่วยงานร่วมงาน
ทาง
โอ้ผัดหมี่ครับผม มีนาๆพี่ๆป้าๆนะครับ มาช่วยกัน เตรียมงานไว้ก่อนวันนี้
มื้อแรกครับอยู่ว่ากินอยู่โตโดดนะ
โอ้ครับผมไม่ได้ข้างครับสิกลับอยู่ กลับมาใหม่ ดูหน้าตาของส้มตำเขื่องในดูนะครับ ส้มตำบ้านกอกนี่ โอ้มีมะกอกด้วยนะครับ
ขโมยพวก
สีสันสวยงามกินปลาร้าตุๆหน่อยนะครับ
เอกลักษณ์ค่ะเอกลักษณ์ปลาร้า
<laughs> คือดีแสบคือดีแสบเอกลักษณ์ ครับผม
ให้เพิ่นเล่าน้ำแน่
คือดีแสบอันไหนก็
เดี๋ยวนี้ผมอยู่วัดนาเหล่าให้เพิ่นเล่าน้ำแน่เล่าใส่เพิ่นให้เพิ่นออก
โอ้
โทรทัศน์มา เห็นเขาเจ้าเฮ็ดมื้อนั้นเขาเจ้าเฮ็ดงามงาม
ดีครับยายครับเขาเห็นยังนอกครับนี่
จีกตอกข้อข้าวต้มค่ะ
โอ้ที่ห้อมือไหนครับกระต้มเลย
มื้ออื่นพรุ่งนี้
อ๋อพรุ่งนี้นะครับเริ่มงานนะครับนี่ก็เตรียม จัดตอกไว้ห่อข้าวต้ม
ตอกไว้ห่อข้าวต้ม
นี่นะครับตอกไม้ไผ่นะครับ
ตอกไม้ไผ่ค่ะ ธรรมดานี่แหละ
นะครับ ก็เตรียมไว้รับแขกทางไกลนะครับถ้าใครมาก็เหมือนกับการช่วยงานใครมาช่วยงานมาที่วัดก็จะได้ทานข้าว วันนี้เป็นต้นไปนะครับก็จะมีโรงทาน ส่วนกลางนะครับของวัด ไว้คอยบริการ โดยแม่ครัว วัยรุ่นของเรานะครับ มีแต่แม่ครัววัยรุ่น <laughs> ครับ นี่นะครับ มาด้วยความศรัทธา
อันนี้เริ่มตามใหม่
อ๋อเริ่มตำใหม่นะครับ ไว้รับแขก ที่มาทำบุญนะครับ
อันเดียวมือทอดกฐินนั่นจะให้ถ่ายรูปอันผู้บริจาคทานดินให้อยู่ดอกออกอากาศไปเลย
นี่ครับที่คือกล้วยไว้ตากใบตอง
ใบกล้วยทำห่อข้าวต้มค่ะ
ทำห่อข้าวต้ม
ทำข้าวต้ม
ครับ
เอ้ย หมักยัง
มาอีหยังคือยัง
ผลไม้ไอ้อย่างก่อนผลไม้โบราณนี่
ผลไม้อีหยังนี่เพื่อนหยังครับ
บักต้อง บักตองแรง
โอ้โหกินได้เยอะนะครับนี่
ได้ค่ะ
โอ
ผลไม้โบราณ
้
ไม้บรรพบุรุษบักตรงนั้น
นี่
โหบักต้องแร่งบักต้องแร่ง
ต้องแรง
นี่ไงลูกมันเยอะแยะเลย
ภาษากลางเพื่อนหยังครับนี่
แม่บ่จักเลยบ่า
บักต้องแร่งนะครับ
แม่ก็จะบักตรงแรงคือมาผ้าเอิญ
ถ้าใคร
รากมันบำรุงน้ำนมนะ
แซ่บเลยนี่เอามากิน
โอ้บำรุงน้ำนมสำหรับแม่ลูกอ่อนป่ะครับ
กินให้เพิ่นเบิ่งน้ำในลูก
ค่ะค่ะ
โอ้
น้ำนมไม่ลูกอ่อน
กินเพิ่นเบิ่งน้ำแน่นบ่มีสารดอก
โอ้
ยังเกี่ยวเทวดา
บักต้องแร่งบักต้องแร่ง
บักตองแรง
ต้องแทง รากมันบำรุงน้ำนม
โอ้
คลอดลูกแล้วไปบำรุงน้ำนม
แม่ ลูกอ่อน
โมรากมันต้มกินเนาะ
ค่ะ
ต้มน้ำนมมันจะได้เยอะ
มันหวานหอม
ครับโอ้มาวัดป่าก็เจอของป่านะครับนี่บักต้องแร่ง
ทำแรง
เดี๋ยวรสชาติเป็นยังไงเดี๋ยวชิมดู
กินดู
หวานครับ หวานหวาน มีแต่เม็ดโตๆครับผมมันหวานหวานนะครับแล้วก็ฝาดนิดนึงแล้วก็เม็ดมันจะโตมากเลย มาผลไม้ป่าบักต้องแร่ง ครับ พี่น้องบ้านกอกเรียกบักต้องแร่งครับ <laughs> แต่ภาษากลางถ้าใครรู้ก็ช่วยคอมเมนต์ บอกได้นะครับผมเป็นยาเห็นป้าๆบอกเป็นยา บำรุงน้ำนม ครับ
ให้หนูน้อยจึงมาทำ
นี่กำลังช่วยกัน ลงครัว
ให้ได้รับส่วนบุญ
ฉีกใบตองไว้รอ
โอ
หัวข้าวต้มพรุ่งนี้นะครับ
ไป
ข้าวต้มก็จะเป็นช่วงบ่ายเนาะ
ล่าง
คุณป้าครับช่วงบ่ายนะครับจะเป็นห่อข้าวต้ม
ไม่ ไปถึงนรกแล้ว
นี่นะครับ
เพณีต้องมีข้าวต้มค่ะ
ประเพณีเขื่องในนะครับ
ค่ะต้องมีข้าวต้ม
ต้องมีข้าวต้ม
อำนาจของพุทโธธัมโมสังโฆ
ข้าว
อาหารใครมาก็ตักทานได้เลย ที่โรงครัวส่วนกลางนะครับ เยอะแยะเลยกับข้าวก็ทำเติมตลอดนะครับที่โรงครัวเราดูโรงครัวมาเมื่อกี้ บรรยากาศก็เหมือนมาช่วยงานก็กินข้าวกินปลากัน แต่เป็นกันเองนะครับ มีทั้งโรงทานแล้วก็นี่คือซุ้มน้ำปานะนะครับไว้คอยบริการพวกเครื่องดื่มแล้วครับ
ได้ ไม่อยาก ยากไม่จน
แขกไปไทยมาก็สามารถ
ฉันสะสมไว้แต่ปางก่อน
มาดื่มมาทานได้นะครับ
มาชาตินี้จึงมาได้พ่อแม่
นี่มีอะไรบ้างเดี๋ยวไปดู
ส่วนสมบัติ
น้ำปานะก่อนนะครับ
ทองก็เป็นสมบัติตาหาได้มา
โอ้มีกาแฟนะครับกาแฟแล้วก็นม
ไม่นานก็จะจากกันไปเท่านั้น เมื่อจากกันแล้ว
นี่มีน้ำร้อนไว้คอยบริการ
ก็ทอดทิ้งไว้ เอาไปด้วยไม่ได้ ทั้งสมบัติภายในและสมบัติภายนอก
แล้วก็นมสำหรับเด็กๆนะครับที่มา ร่วมงาน
นั่นแหละ พอฉันเช้าเสร็จแล้วเขานิมนต์ไปเมื่อไปถึงป่าช้าเปิดฝาโลงดู
ครับ น้องมีหน้าที่ทำอะไรครับอยู่ตรงนี้
ก็ชงกาแฟครับ
เห็นหน้าศพมีรูปร่าง
ชงกาแฟ แล้วก็แจกให้กับผู้ที่
เหมือนอย่างที่เขาไปหาในนิมิต
มาสั่งเอาไหมครับ
เมื่อคืนนั่นแหละ
มาสั่งไว้หรือว่าผู้มาทำบุญที่มาซุ้มนี้ก็น้องก็คอยบริการ
พอทำกิจพิธีทุกอย่างเสร็จแล้วก็เผาทิ้ง
ครับ
โอเคครับผมน้องอยู่บ้านไหน
ไม่มีอะไร
บ้านกอกครับ
หมดเพียงแค่นั้น
บ้านกอกโอเค
นั่นแหละดีชั่วก็หมดเพียงแค่นั้น
ขอบคุณครับ น้องหนูนะครับมาคอยให้บริการ
ก็น่าอัศจรรย์ใจนะ เห็นว่านรกไม่มีแท้แน่นอน
กับกาแฟ ในซุ้มโรงทานนะครับ
ได้เห็นภูตานุทูต
ของวัด นี่คุณพ่อก็มาด้วยสวัสดีครับคุณพ่อครับก็มา
ผู้ส่งข่าวสารให้ทราบ
ร่วมบุญ ที่วัดป่านาเหล่าวันนี้ครับ
มีแต่ตาย
อันนี้พี่จ๊อบก็มาช่วยงานวัดนะครับมาก่อนวันงานมากี่วันแล้วครับพี่
เมตตาชื่อ
พอมาเป็นเดือนมาอยู่วัดเป็นเดือนแล้วโอ้นี่คือ
ของ
ลูกศิษย์วัดเลยนะครับเรียกว่าลูกศิษย์วัดก็ได้ครับอนุโมทนาบุญด้วยครับผมครับ
ได้ทำ
ยังทันนะครับหากอยากมาร่วมบุญที่วัดป่านาเหล่าก็ขอเชิญนะครับ
ดูเฉยไม่อยู่
แล้วพบกันในวันที่ 24-25 นะครับผม
ปลิวไปเหมือน
สวัสดีครับ
ต้องลมฉะนั้น